ค่ะทุกคน Hello everyone. Hello universe.
สุดยอด
ขอบ ค่ะ
แค่เสียงก็ทรงพลังแล้ว ตอนนี้ขนลุกไปหมดเลยนะคะ ทักทายกันขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องพูดถึงนิดนึงว่าวันนี้นะคะ คุณแอนโทเนียรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะคะ กับที่ Central Denim Fest ซึ่งแอนเป็นคนที่ชอบใส่ denim อยู่แล้ว แล้วด้วยที่มาร่วมงานกับวราคือเป็นอะไรที่แบบสบายใจมาก ๆ เลย เพราะว่าแอนได้มา showcase ความ casual wear ของแอน แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดให้ทุกคนเห็นด้วยที่แบบมา mix and match denim on denim ซึ่งเป็นอะไรที่คนแบบไม่เคยคิดมาก่อนใช่ไหมคะ อาจจะคิดแบบ จะสวยหรือไม่ แต่ว่าร่วมงานวันนี้คือเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ เราก็ต้องขอบคุณที่ชวนแอนมาวันนี้ค่ะ
สวยมากนะคะ ใส่คือเป็นยังไงบ้างคะทุกคนฟังแล้วรู้สึกขนลุกตลอดนะคะ ทุกประโยคเลยทีเดียวนะคะ แต่เราต้องมาพูดถึงแบรนด์วรากันบ้างนะคะ วันนี้ท่านผู้บริหารอยู่กับเราแล้วนะคะสำหรับดีไซน์ของแบรนด์วราเนี่ยก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างไม่หยุดนิ่งเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะได้มาพูดถึงนะคะ เรื่องของการ create เสื้อผ้าในคอลเลกชันต่างๆ และก็จุดเด่นของแบรนด์วรานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะคุณแอฟพูดคุยแล้วก็บอกกับทุกท่านสักนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับคอลเลคชันนี้นะคะเป็นคอลเลคชัน Quiet Luxury ค่ะ เรามาในธีม Quiet Luxury ของแบรนด์เรานะคะ ที่วันนี้มีคุณแอนโทเนียค่ะ เป็น Friend of วราให้กับเรานะคะ เพื่อสื่อทอดถึง DNA ของแบรนด์ค่ะ ที่ดูเรียบหรูดูแพง แล้วก็มีเอกลักษณ์ค่ะ ในการตัดเย็บแบรนด์ของเรานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ค่ะ แบรนด์เราเน้นในความเรียบค่ะ แต่มีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ด้วยสโลแกนของแบรนด์ที่ว่า The Ultimate Simplicity Jeans ค่ะ ก็คือเรียบแต่มีเอกลักษณ์ค่ะ ด้วยอย่างชุดนี้นะคะ ที่คุณแอนโทเนียใส่เนี่ย เป็นคอลเลคชันกางเกงรุ่น Extra Wide นะคะ เป็นกางเกงที่ดูธรรมดาค่ะ แต่มีความ unique ในตัวเองค่ะ ใส่แล้วก็ยิ่งสวยอยู่แล้ว คุณแอนโทเนียก็สวยยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนปลุกพลังนะคะสำหรับการใส่เสื้อผ้าสไตล์ยีนนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยยีนใส่ได้ทุกคน
ใช่ค่ะ
ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่อาจจะกังวล หรืออาจจะไม่มีความมั่นใจนะยิ่งใส่ยิ่งสวย
ใช่
ยิ่งใส่ยิ่งทรงพลังแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ เพราะแบรนด์เรานะคะ มีครบทุกไซส์เลยค่ะ ตั้งแต่ไซส์ XS นะคะ ถึง 4XL เลยค่ะ เราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนสวยในแบบฉบับของตัวเองค่ะ
โอ้โหนะคะ ทุกคนมีความสวยในแบบฉบับของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมั่นใจนะคะสำหรับการสวมใส่เสื้อผ้าหรือความเป็นตัวเรานะคะ แต่วันนี้อยากทราบแล้วว่าคุณแอนโทเนียใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนแอนใส่เดนิมแอนอยู่ใน comfort zone ของตัวเอง แต่พอมาใส่ของวราวันนี้คือมันมีความไม่หนัก แล้วก็มีความสบาย มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วแบบเป็นตัวของตัวเอง ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง แต่ว่าใครที่มีกางเกงยีนที่แบบชอบใส่ มากๆ จะเข้าใจว่าเนี่ยฉันมั่นใจในรูปแบบของตัวเอง
ค่ะ
ก็สวยค่ะ อาจจะต้องขอจุ๊บกลับบ้าน
อุ้ย
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากนะคะ เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยยิ่งทำให้สวยมากขึ้นนะคะ แต่ทีนี้อยากจะให้คุณแอฟนะคะ พูดอะไรกับทุกท่านสักนิดนึงเผื่อใครยังไม่เคยเป็นลูกค้าหรือยังไม่เคยเป็นแฟน แล้วก็สวมใส่แบรนด์วราเรียนเชิญทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะฝากแบรนด์วราด้วยนะคะเป็นแบรนด์ที่ยีนจักรวาลเลือกค่ะคือเป็น
ปรบมือค่ะ
แบรนด์ที่เราตั้งใจทำเพื่อสาวๆที่แบบบางทีรู้สึกว่าอยากจะดึงจุดเด่นของตัวเองออกมาใช้ความสวยของตัวเองออกมาเราลองมาช็อปกันได้ที่เซ็นทรัลนะคะแบรนด์วราอยู่ที่เซ็นทรัลหลายสาขาเลยค่ะฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารของเราด้วยนะคะ คุณวรวรรณจึงชัยนันท์นะคะ MD จากแบรนด์วราของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแอฟด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนแบรนด์วราด้วยนะคะ เสื้อผ้าสวยๆก็ยังมีอีกค่ะแบบคนที่เราชอบเป็นไอคอนของเราอยู่แล้วนะคะ Friends of วราเนี่ยคุณแอนโทเนียให้เข้ากับสไตล์ของความเป็นตัวเราเองนะคะ อยากให้คุณแอนแนะนำนิดนึงนะคะ ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราชอบใส่เสื้อผ้าสไตล์ไหนในวันสบายๆของเราเชิญค่ะ
ในวันสบายๆของแอนใช่ไหมคะ แอนชอบใส่กางเกงประมาณนี้ ชอบใส่แบบ loose fit ชอบใส่ baggy jeans แล้วก็สวมกับ t-shirt แบบนี้เลย จริงๆ ชอบใส่แบบนี้เลย
ง่ายๆ ค่ะ
ใช่ แล้วก็เหมือนที่พี่ใส่เหมือนกันก็ชอบใส่ คือเดนิมเป็นอะไรที่เข้ากับรูปแบบของทุกคน แล้วก็สไตล์ของทุกคน เพราะว่าเรามา mix and match กับทุกอย่างได้ แม้เราจะใส่กับเดนิมหรือว่าเราจะใส่กับเสื้อยืดเหมือนที่ทุกคนใส่อยู่วันนี้ใช่ไหม เราใส่กางเกงยีนเหมือนมันเข้ากับทุกอย่างอยู่แล้ว เพียงแค่เราแบบมันเป็นสไตล์ของยีนที่เราเลือกที่เราชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนมากแอนก็จะใส่ประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้ใส่ส้นสูงในวันสบายนะคะ <laughs>
อ๋อ
ใส่ผ้าใบค่ะ
ก็เราหยิบจับมาแต่ละวันเนี่ยก็คล้ายๆกันนะคะ เป็นยีนแบบว่าขากระบอกบ้างนะคะ จะใส่ขาเดฟบ้างในบางวัน หรือบางทีอาจจะใส่เป็นกางเกงกระโปรงแบบนี้ก็สบายดี
ใช่ค่ะ
อากาศร้อนนะคะ แต่เสื้อผ้ายีนเนี่ยก็สามารถแมทช์ได้นะคะ ก็เรียกว่าเข้ากับสภาพอากาศบ้านเรานะคะ ได้ไม่ยากนะคะ ก็เราแมทช์ให้ตรงกับเขาเรียกว่าถูกกาลเทศะอย่างนี้นะคะ ก็ง่ายมากกับการแต่งตัว แต่ทีนี้สมมติถ้าจะให้คุณแอนโทเนียเลือกไอเทมหนึ่ง ถ้าหยิบออกจากบ้านได้ คิดว่าเราจะเลือกชิ้นไหนคะ
ที่เป็นเสื้อผ้าใช่ไหมคะ อืมอืมอืม
สมมติจะต้องเลือกระหว่างเสื้อกางเกงนะคะ หรือจะเป็นเสื้อกล้ามดีไหมในสไตล์ยีนนะคะ คิดว่าเราจะหยิบชิ้นไหนดี ถ้าต้องหยิบชิ้นเดียวของวรา
ต้องเลือกกางเกงค่ะ เพราะว่าแอนเป็นคนที่ขายาวแล้วมี หลายรอบที่ไปซื้อกางเกงที่ร้านแล้วเขาไม่มีเขามีแบบไซส์แต่ว่าความยาวมันไม่ถึงแล้วขาลอยแล้วมันดูไม่สวยเลยมันยากเลยแอนต้องเลือกเป็นกางเกงค่ะเพราะว่าตอนใส่แบบนี้มันดูพอดีเลยหลายหลายรอบซื้อตรงนี้แบบตรง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ข้อเท้า
ค่ะมันจะลอยขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ต้องเลือกกางเกงแน่นอนค่ะ
body ของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะทำให้มีปัญหาเวลาที่ใส่เสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
ต่างกันไปนะคะ อย่างของคุณแอนโทเนียก็จะมีปัญหาเพราะว่าตัวสูงนะคะ ส่วนสูงเนี่ยก็อาจจะมีผลเพราะว่าเราเลือกกางเกงยีนนะคะ แล้วมันอาจจะขาลอยบ้างอะไรบ้าง แต่หมดปัญหานี้เพราะว่าวราเนี่ยเขามีหลากหลายไซส์นะคะ ให้สำหรับหนุ่มๆสาวๆเลือกให้เหมาะกับบุคลิกนะคะ เหมาะกับรูปร่าง เหมาะกับความชอบของเราได้เลย อย่างแอปเองก็แชร์เหมือนกัน ถ้าขายาวมากใช่ปะใส่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องมีไปตรงไปตัดบ้าง แต่ของวราเนี่ยใส่แล้วก็ดีเลย
ใช่ค่ะ เพราะเขามีหลายไซส์ที่เข้ากับรูปแบบของทุกคน ซึ่งเราไม่ต้องไปกังวลว่าโอเค
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ไซส์นี้มันจะใส่ได้หรือเปล่า เพราะเรายังมีอีกหลายหลาย option ที่จะเลือกได้
ค่ะอยากรู้ trick ในการแต่งตัวของแอนโทเนียค่ะว่าแบบเรามี trick ยังไงไหมคะแต่งยังไงให้มั่นใจแต่งยังไงให้เข้ากับบุคลิกของเรา
อืม
เป็นไอเดียก็ได้เผื่อแบบว่าบางคนเอ๊ะเขาไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงบางคนแต่งตัวไม่เก่งแต่งตัวไม่เป็นเรามี
อืม ค่ะ
trick อะไรอยากจะแชร์ไหมคะ
แอนเชื่อว่ามันไม่มีอยู่จริงว่าเราแต่งตัวไม่เป็นค่ะ เพราะว่าสไตล์ของเรามันแล้วแต่ taste ของเราแล้ว taste ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ความสวยความงามของแต่ละคนมันอยู่ในรูปแบบของตัวเอง แล้วเราไม่ต้องไปกังวลว่าคนนี้ใส่หรือคนนั้นใส่เราต้องใส่ตาม
ค่ะ
คือเราใส่ตามที่เราชอบ แล้วเราจะ stand out แบบนั้นเลย เพราะตอนที่เรามั่นใจในสิ่งที่เราใส่ตอนที่เรามั่นใจแล้วเรา feel ว่าเนี่ยฉันสวยฉันเท่ฉันนู่นนี่ energy กับ aura มันจะมาจากภายในแล้วก็คนอื่นก็จะเห็นเหมือนกันค่ะ ถ้าเรากังวลว่าเนี่ยฉันใส่แบบนี้แล้วฉันไม่มั่นใจ คนอื่นจะเห็นแล้วเราจะ insecure มากกว่าเดิม so แอนไม่อยากไปแนะนำว่าแอนทำแบบนี้แล้วมันดี เพราะว่าที่แอนทำมันไม่ได้ ถูก
ค่ะไม่ใช่ที่สุด
ใช่คือสไตล์ของทุกคนคือสไตล์ของตัวเอง
แล้วแต่ความ
คืออันนั้นสวยสำหรับคุณแล้ว ไม่ต้องไปตามว่าคนอื่นใส่อะไร
ค่ะ
มั่นใจในตัวเองค่ะ
self-esteem นะคะหรือว่า
ใช่
เราจะต้องมีความมั่นใจนะคะจากภายในของเรานะคะเพราะว่าถ้าเรามั่นใจแล้วเรามีสไตล์ของตัวเราแล้วใส่อะไรก็จะทำให้เรานะคะยิ่งมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูดี
ใช่ค่ะ ใช่
ในแบบของตัวเองได้ไม่ยากนะคะและถ้าเกิดจะให้มั่นใจมากขึ้นไปอีกต้องใส่แบรนด์
วาราค่ะ
ถูกต้องค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ฟังแล้วรู้สึกว่ามีพลังนะคะแล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจนะคะ จากการเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะ หลักๆเลยก็คือใส่อะไรก็ตามนะคะ ที่เรามั่นใจแล้วก็เป็นสไตล์ของตัวเราเอง รับรองว่าใส่ไปไหนเราก็จะมีความสุข ใส่ไปไหนเราก็จะมีรอยยิ้มนะคะ แต่ทีนี้หลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะอยากทราบแล้วว่าช่วงนี้นะคะ คุณแอนโทเนียเนี่ยมีผลงานหรือมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างคะ
ตอนนี้มีผลงานที่ยังบอกไม่ได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนติดตาม Miss Universe Thailand นะคะ เดี๋ยวจะเข้าสู่การแข่งขันแล้ว แล้วเราก็ต้องมาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าใครจะเป็น Miss Universe Thailand คนต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวเดือน July วันที่ 14 วัน Final แล้ว ก็ฝากทุกคนเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกๆคนด้วยนะคะ
เย้อย่าลืมนะคะไปเชียร์กันเยอะๆเลย ส่วนทิ้งท้ายสำหรับวันนี้นะคะ อยากจะฝากเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านมาช็อปกันนะคะ ในงาน Central Denim Fest แล้วก็แบรนด์วราด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้า เรายังไม่รู้ว่าเราสไตล์ของเราคืออะไร อยากเชิญชวนทุกคนมาที่ Central พระราม2ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะที่ Central Denim Fest มาดูยีนส์หลาย ๆ แบบหลาย ๆ ทรงนะคะแล้วก็มาดูวราด้วยว่าเขามีแบบไหนทรงแบบไหนที่เข้ากับรูปร่างของเราที่จะทำให้เรามั่นใจแล้วก็สวยมากขึ้นค่ะ
โอเคนะคะ ก็มาช็อปกันได้เลยนะคะ จนถึง 5 มิถุนายนนี้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้มีความสุขนะคะ อิ่มอกอิ่มใจมากๆนะคะ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าเป็นคนสวยที่มีพลังนะคะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ชอบมากนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งให้กับคุณแอนโทเนียโพซิ้วของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากนะคะ จะคอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเลย